ตุ๋ย อรุณ อยากให้แม็กกี้มีแฟนเพศหรือว่าฐานะ ขอแค่รักกันก็พอค่ะ หลายคนคงจะคุ้นหน้ากันดีค่ะแม็กกี้อาภาบางคนอาจจะทราบดีว่าเธอเองเป็นทายาทนักแสดงผู้กำกับฝีมือดีอย่างอรุณภาวิไลแต่บางคนเนี่ยยังไม่ทราบเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยสาวแม็กกี้เธอก็สวยไปหมด อีกทั้งฝีไม้ลายมือเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยละค่ะ แต่ที่ทำให้โด่งดังเป็นพลุแตกเห็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยค่ะ ที่บอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าที่จะทำให้เธอมายืนอยู่จุดนี้ได้ ต้องผ่านการฝึกฝนฝ่าฟันหลายๆอย่างมาพ้นคำดูถูกที่หลายคนตราหน้าเธอ ส่วนตัวแล้วหนูสนิทกับคุณแม่มากกว่านะคะ แต่กับคุณพ่อเนี่ยให้คำแนะนำในเรื่องการทำงาน มันคนละสไตล์ ผู้หญิงกับผู้หญิงจะคุยกันรู้เรื่อง ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นห่วงในเรื่องของความห่วงลูกสาวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาหรอก เขาเนี่ยเติบโตมากับคุณแม่ เราดูแลกันได้ตอนที่แม็กกี้เนี่ยอายุแค่10 ขวบเอง หลังจากนั้นเขาเองก็มีคุณแม่ดูแลต่อ เราก็ดูแลห่างๆ เอาเป็นว่าห่วงเขาดีกว่า ในเรื่องของเขาก็ขอให้เขาเป็นคนดี คือเจอเขาเมื่อไหร่ก็จะบอกว่าคนดีคืออะไร ใครแก่กว่าเรา เราก็ต้องยกมือไหว้ให้หมด ไม่ว่าจะเป็นคนไร่คนสวนคนใช้งานที่เราทำจะราบรื่น 2 คืองานที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่น่าภูมิใจ พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูก แต่ว่ามันพยุงอยู่ยากนะ ฉะนั้นวิธีที่ทำให้เราอยู่ได้นานก็ต้องมีวิธีของมัน ก็ต้องกระจายการเปลี่ยนแปลงนำกาลเวลา มันสามารถทำให้คนเปลี่ยนได้หมด ไม่ว่าใบหน้า วัย งาน มันจะไม่มั่นคง ฉะนั้นเราต้องหางานที่มั่นคง 3 คือมีแฟนได้แล้วลูก ไม่ได้ห่วงตรงนี้นะ มีไปเลย ยุคนี้เนี่ยเขาไม่ได้ห้าม นักแสดงสมัยนี้เขามีลูก3กันแล้ว เขายังเป็นนางเอกกันได้อยู่เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณพ่อเปิดเผยค่ะ